นั้นเนี่ยไอตัว growth ที่เคยเราซื้อหุ้นเพราะเป็น growth มันไม่ growth แล้วอะ แล้ว segment ที่เขาเข้าไปอยู่เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่ ที่อาจจะกลับมาเป็น เอ็น พี แอล ก็ได้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่า K-Bank กับ เอส ซี บี แต่ถ้าจับคู่กันผมเชื่อว่าทุกคนจะ long ข้างหนึ่ง short อีกข้างหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวแบงก์ขนาดกลางหรือแบงก์ขนาดเล็กเนี่ยผมยังชอบทหารไทยอยู่ จริงๆ ข้อดีคือเขา improving ทั้งในเชิงของ margin ในเชิงของตัว เอ็น พี แอล ที่มันต่ำลง แล้วก็มีข่าวก็คงอาจจะควบรวมในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็เป็น potential อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตัวนี้ก็มี upside ที่ที่น่าสนใจสำหรับตัวของแบงค์นะครับ ส่วนตัวของ ไอ ซี ที เอ่อเรื่องประมูล สี่จี นะครับพอดีที่เคยไปฟังสัมมนามาเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นประมูลเนี่ยมีแต่เป็นอาจจะเป็นช่วง late late ปลายปี เพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อว่าในเรื่องของการประมูลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะทำสำหรับรัฐบาลชุดนี้คืออยากให้เป็นของไทยเยอะหน่อย ก็คือพวกที่เป็นทสทกสททุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าเรามีทสทกสทตอนนี้เขากำลัง restructuring อยู่ แล้วถ้าปรับได้เร็วทันเนี่ย พวกใบอนุญาตพวกนี้ก็อาจจะได้ก็ได้ ซึ่งพวกนี้เขาก็จะมี value เพิ่มขึ้นจริงไหมครับ เพราะนั้นก็คือไทยพวกนี้กลุ่มนี้น่าจะได้ก่อน แล้วก็ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงในอนาคต ซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับ ประมูล สี่จี รอบนี้จะเป็นแบบ ให้เงินสูงสุด หรือว่าไม่จำเป็น คือแค่คุณ bid ไปแล้วก็ตาม offer ที่บอกคณะกรรมการจะบอกเองว่า A B C D คนไหนได้ อาจจะไม่ใช่คนที่ประมูลสูงสุดก็ได้ วิธีการประมูลอาจจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ยังไงก็ต้องตามกันต่อไป แต่กลุ่ม ไอ ซี ที ข้อดีมีอย่างเดียวคือกระแสเงินสดดี แล้วก็ตัวล่างๆกลางๆ จะเล่นเรื่อง digital economy ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า digital economy เนี่ยเป็นภาพที่ที่ดีนะครับ แต่ว่าระยะเวลาการทำเนี่ยมันคงทำได้ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน นะครับ ก็ต้องดู แล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่มีน้ำหนักเยอะก็จะเป็น Energy นะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึง Energy ไปแล้วนะครับเอ่อ Energy ที่อยากให้เน้นนิดเดียวสำหรับ Energy คือไม่ทราบว่าในห้องนี้มีใครถือหุ้นปตทถือท็อปถืออะไรพวกนี้ไว้ไหม
มีมีไหมครับ ลองยกมือสิใครใครถือหุ้นปตทครับมา ได้แล้วได้ เอ็กซ์ ดี ด้วยหรือเปล่า พอได้ เอ็กซ์ ดี ปั๊บหลัง เอ็กซ์ ดี พี่แกลงลูกเดียวเลย
ครับคือคือตอนนี้สำหรับกลุ่มพลังงานผมแยก segment นิดเดียว คนที่เป็นโรงกลั่น นะครับ refinery ทั้งหลายพวก ท็อป พี ที ที จี ซี ไอ อาร์ พี ซี หรือบางจาก ในเชิงของ operation ไม่คิด Stock loss นะ น้ำมันดิบต้นทุนเขาถูกลงมาครึ่ง ขณะที่ผลิตภัณฑ์ที่ขายเนี่ยลงไม่เยอะ เพราะนั้นเขาจะมีกำไรโดย operation เพราะนั้นกำไรเนี่ยเขาจะออกมาดูดี ข้อเสียอย่างเดียวคือที่เราไม่รู้คือ Stock loss ถ้าน้ำมันดิบมันยังลงแล้วลงไม่เยอะ ถูกไหมครับ ไตรมาสหนึ่งเขาจะโชว์กำไรที่ดีจากไตรมาสสี่เนี่ยโอ้โหขาดทุนกัน เขาเรียกว่าจนนับไม่ไม่ไหว คือ earning ใช่ไหมครับ ตลาดหลักทรัพย์เพิ่งประกาศวันศุกร์ว่าบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยกำไรลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์เหลือ
ตั้งต้นจากบวก ยี่สิบ มาติดลบ
ใช่ครับ
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วก็ลดลงมานะฮะเหลือ เจ็ดแสนหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
ครับ
ลงมาเยอะมาก
เพราะนั้น ปีที่แล้วผมเชื่อว่ากำไรจะแย่สุดแล้ว ปีนี้จะค่อยๆดีขึ้น เพราะนั้นตัวพลังงานเนี่ยที่ผมเรียน อันนี้มันเป็นเรื่อง high risk high return แล้วแต่แต่ละท่านนะครับว่าใครชอบไหนตัวไหนอะไรบ้าง แต่ที่ผมเรียนโดยเชิง operation นะครับ ก็จะมีตัว Top ตัว ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็บางจาก แล้วก็ปตทที่เราชอบนะครับ คงพูดถึงไม่ต้องพูดถึงรายละเอียดเยอะเพราะเดี๋ยวไม่ทันนะครับ ส่วน อี แอนด์ พี พวกสำรวจปตทสผคงยังไม่ดีครับเพราะเขาลิงก์กับพวกน้ำมันค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็โดยรวมๆตอนนี้ก็ใน สามสี่ sector แถมท้ายอีก sector หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของกลุ่มรับเหมา จริงๆขนส่งกับรับเหมามี สอง กลุ่มดีกว่า ตัวขนส่งที่ผมบอกว่าดีเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า อย่าลืมว่าน้ำมันลง สายการบินนี่ใช้น้ำมันเยอะกันถูกไหมครับ สัดส่วนมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นตัวของสายการบิน นะครับ ตัวสายการบินเนี่ยที่เราไป track ดูเนี่ยปรากฏว่า ตัวที่กำไรเยอะคือตัวที่เขามีการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงน้อย หมายความว่าไง หมายความว่า เช่นน้ำมันคือปกติเวลาราคาน้ำมันมันเหวี่ยง ผู้ประกอบการเขาจะไป hedge position ไว้ เพราะว่าเกิดกว่าน้ำมันมันลงขึ้นไปแรงกว่านั้น เช่นทำไว้ที่ร้อยเหรียญถึง jet oil ถ้ามันขึ้นไปร้อยยี่สิบเขาก็จ่ายแค่ร้อยเขาก็จะไม่ขาดทุน แต่ปรากฏว่าปีนี้มันร้อนมันลงมาตรงข้างล่าง แทนที่มันจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันลง มันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
กับกับขาดทุนด้วย
ถูกครับ เพราะนั้นตอนนี้ส่วนใหญ่คนที่ทำประเภท hedging น้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น low cost airline ก็จะมี เอ เอ วี กับนกแอร์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่บอกว่าตั้งแต่ไตรมาสที่สองเนี่ยกำไรเขาจะเยอะขึ้นมาก นะครับ แต่ปีแล้วขาดทุนเลย
อืมคือพวกกล้าเสี่ยงอ่ะพวกกล้าเสี่ยงที่ไปป้องกันความเสี่ยง hedging ไว้น้อยๆนะ
ครับ
กำไรดีมาก
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตรงข้ามก็คือไทยเนี่ยทำไว้เยอะ แล้วก็อีกอย่างไทยอยู่ระหว่าง restructuring มันจะต้องมีแผนอะไรออกมาเยอะๆ เพราะฉะนั้น cost มันจะเยอะ นั้นถ้าเทียบตอนนี้ low cost ก็จะดูเด่นกว่านะครับสำหรับตัวหุ้น แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือพวก construction material ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยชอบมากเลยพวกรับเหมาเนี่ย ทำไม เพราะว่าเวลาเราพูดถึงรัฐบาลจะมีโครงการขนาดใหญ่เยอะ จุดเด่นที่เราอยากให้ดูสำหรับกลุ่มรับเหมาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของต้นทุนนะครับ เพราะว่าจริงๆไอ้พวกน้ำมันเนี่ยไม่เยอะ แต่มันจะเป็นทางอ้อม เราพบว่าพวกที่เป็นพวก construction material ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของต้นทุนเขาเนี่ย ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันดิบมันลง คุณจะเห็นว่าต้นทุนพวกนี้มันลง
วัสดุก่อสร้าง
ถูกครับ เพราะฉะนั้นงานที่เขาไปประมูลมาแล้วเนี่ย
ปูนซีเมนต์
แล้วเขาซื้อคอสที่ถูกลงเนี่ยกำไรเขาจะดีขึ้น ประกอบกับงานใหม่ที่จะเข้ามาของรัฐบาลที่สัญญาไปแล้วนะผมเชื่อว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่โดดเด่น ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือ งานที่ผ่านมาที่พูดถึง สี่ห้า ปีมันจะอยู่บนกระดาษ <laughs> มันไม่เคยเป็นจริง เวลางบประกาศทีไร ไม่ค่อยดีเลย <laughs> นะครับ เพราะนั้นแต่ปีนี้จะเป็นปีแรกที่ผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ เพราะนั้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างนะครับสำหรับผมคุยกับผู้จัดการกองทุนหลายท่าน เดิมเนี่ยไม่เคยมีหุ้นเลย แต่ปี สอง ปีนี้เขามาโหลดกลุ่ม sector นี้เยอะ แสดงว่าเอา outlook มันน่าสนใจ เพราะนั้นผมเชื่อว่ากลุ่มนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน เพราะนั้นให้น้ำหนักตอนนี้กลุ่มที่เด่นนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อถ้ากล้าเสี่ยงผมก็จะมองพลังงานนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ไปเรื่อยๆก็จะมีรับเหมากับวัสดุ ส่วนแบงก์กับตัวของสื่อสารเนี่ยขึ้นอยู่กับ flow ที่เข้ามากกว่า นะครับ ภาพใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับชัดเจนนะฮะเอาเราปรบมือดังๆให้คุณถนอมศักดิ์หน่อยนะครับ